สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือแมลงสาบนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสัตว์ที่อยู่คู่โลกเรามานานมากจริง
ครับคำถามคือ ทำไมมันถึงได้อึดทนกำจัดยากเย็นขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบใช้ข้อมูลที่เรียบเรียงจาก National Geographic Thailand นะครับ มาดูกันว่าความลับเบื้องหลังความอึดของมันคืออะไร แล้วมันส่งผลกับเรายังไงบ้าง
ๆ น่าสนใจมากค่ะ
ลองคิดภาพตามนะครับ คือมีหลักฐานฟอสซิลที่บอกว่าแมลงสาบเนี่ยอยู่บนโลกนี้มาตั้งแบบว่า 300 ล้านปีแล้วนะครับ
300 ล้านปี
ใช่ครับ ตั้งแต่ยุคคาร์บอนิเฟอรัสเลย คือก่อนไดโนเสาร์อีกนะ
โห นานมากจริง ๆ ค่ะ แค่นี้ก็น่าทึ่งแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์มันจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
นั่นสิครับ มันเป็นความขัดแย้งที่แบบน่าสนใจมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ในมุมเราอาจจะมองว่ามันน่ารังเกียจเป็นสัตว์รบกวน แต่ในแง่วิวัฒนาการแล้วเนี่ย พวกมันคือผู้ชนะตัวจริงเลยนะคะ คือสามารถปรับตัวอยู่รอดมาได้นานกว่าไดโนเสาร์ซะอีก
เป็นบทพิสูจน์ความสำเร็จในการอยู่รอดจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แต่ถึงจะเก่งเรื่องเอาตัวรอดแค่ไหน เรื่องผลกระทบต่อสุขภาพคนเรานี่ก็มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ อย่างเรื่องการปนเปื้อนในอาหารนี่เจอบ่อยเลย
อืม ใช่ค่ะ แค่มันเดินผ่านอาหารหรือภาชนะ ก็อาจจะนำเชื้อโรคมาปนเปื้อนได้แล้ว เสี่ยงต่อโรคทางเดินอาหารหลายอย่างเลยนะคะ
ทั้งอาหารเป็นพิษ โรคบิด ท้องร่วง คิดแล้วก็ สยองเหมือนกัน
แล้วก็มีอีกเรื่องที่หลายคนอาจไม่ค่อยรู้ คือเรื่องภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้จากแมลงสาบ
ค่ะ ทั้งจากมูลของมัน หรือว่าคราบโปรตีนเวลาที่มันลอกคราบทิ้งไว้เนี่ย ก็กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ได้ ตั้งแต่ผื่นคัน น้ำมูกไหล น้ำตาไหล ไปจนถึงขั้นรุนแรงคือกระตุ้นอาการหอบหืดได้เลยนะคะ ในคนที่แพ้มาก
หู ร้ายกาจเหมือนกันนะเนี่ย
ๆ ยังไม่หมดค่ะ มันยังเป็นเหมือนพาหะนำโรคด้วย
พาหะ หมายถึง
คือมันสามารถนำเชื้อโรคอันตราย อย่างเช่นพวกเชื้ออีโคไลหรือสเตรปโทคอคคัสไปตามที่ต่างๆ ได้ค่ะ
ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะครับ ทั้งเป็นพาหะโรค ทั้งก่อภูมิแพ้ ทำไมสิ่งมีชีวิตที่ดูเป็นปัญหาขนาดนี้ ถึงยังอยู่รอดแถมขยายพันธุ์ได้ดีอีก อะไรคือเคล็ดลับความแกร่งของมันกันแน่ครับ
อืเคล็ดลับความสำเร็จของมันนี่มีหลายอย่างประกอบกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เด่นมากๆเลยก็คือความสามารถในการปรับตัว
ปรับตัวเก่ง
เก่งมากค่ะ เรียกว่าน่าทึ่งเลย มันอาศัยอยู่ได้แทบทุกสภาพแวดล้อมจริง ๆ นะคะ
อย่างในบ้านเรานี่ก็เจอตามซอกตามมุม
ใช่ค่ะ ในบ้านตามท่อระบายน้ำกองขยะ หรือแม้แต่ในธรรมชาติ ขอแค่มีอาหาร มีความชื้นนิดหน่อยมันก็อยู่ได้แล้วค่ะ
และเรื่องอาหารล่ะครับ เห็นว่ากินไม่เลือกเลย
โอ้โห อันนี้ก็สุดยอดค่ะ คือเป็นนักกินที่ไม่จู้จี้เลยจริง ๆ แป้ง น้ำตาล เศษเนื้อ ซากสัตว์ กาวติดกระดาษ เส้นผม หรือแม้แต่เล็บ
เล็บคนเราเนี่ยนะ
ค่ะ ถ้ามีโอกาสมันก็กินได้หมด ความไม่เลือกกินนี่แหละค่ะ เป็นข้อได้เปรียบสำคัญทำให้มันหาอาหารได้ตลอด
เหมือนกับว่าอะไรขวางหน้ากินหมดเลยสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่ช่วยให้มันรอดเก่งขนาดนี้
มีค่ะ เรื่องขนาดตัวก็มีส่วนนะคะ โดยเฉพาะพันธุ์เล็กๆ อย่างแมลงสาบเยอรมันที่ชอบอยู่ตามบ้าน
อ๋อ ตัวเล็กๆ สีน้ำตาลตาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขนาดเล็กทำให้มันซ่อนตัวตามรอยแตก รอยแยกเล็กๆ ได้ง่ายมาก บวกกับนิสัยที่ชอบหากินตอนกลางคืนเป็นหลักด้วย
ก็เลยหลบเราได้ดีว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ มันหลีกเลี่ยงมนุษย์ซึ่งเป็นศัตรูตัวใหญ่ได้ดีกว่า
เข้าใจเลยครับ เล็กหลบเก่ง หากินตอนเราหลับ แล้วเรื่องการขยายพันธุ์ล่ะครับ เห็นว่าเร็วมาก
เร็วและมีประสิทธิภาพสูงมากค่ะ อันนี้เป็นอีกไม้เด็ดสำคัญเลย ตัวเมียบางชนิดเนี่ยสามารถสืบพันธุ์ได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวผู้ด้วยนะคะ
ฮะ จริงเหรอครับ แบบไม่ต้องมีตัวผู้เลย
ค่ะเรียกว่า parthenogenesis เกิดขึ้นได้ในบางสถานการณ์ และเวลาวางไข่ มันจะสร้างเป็นแคปซูลหรือที่เรียกว่า ฝักไข่โอทีกา
อ๋อ ไอ้ที่เป็นปลอกแข็งๆ หน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในหนึ่งฝักเนี่ยอาจจะมีไข่ได้ถึง 40 ฟอง แล้วตัวเมียตัวหนึ่งตลอดชีวิตอาจจะวางไข่ได้หลายครั้ง
ก็คือคูณเข้าไปสิครับ
ค่ะ ลองคำนวณคร่าวๆ ตัวเมียตัวเดียวอาจให้กำเนิดลูกหลานได้เป็นร้อยๆ ตัวต่อปีเลยนะคะ
โอ้โห มีหน้าล่ะ กำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที มันเพิ่มจำนวนได้เร็วขนาดนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ ระบบสืบพันธุ์มีประสิทธิภาพมาก
แล้วเรื่องที่คนชอบพูดกันว่าแมลงสาบหัวขาดแล้ว ยังวิ่งได้เป็นอาทิตย์ อันนี้จริงไหมครับ มันทำได้ยังไง
เป็นเรื่องจริงค่ะ แต่มันมีกลไกทางชีววิทยาที่น่าสนใจซ่อนอยู่
ครับ
คือมันไม่ตายทันทีเพราะระบบประสาทสำคัญไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่หัวเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเราๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันไม่ได้หายใจทางจมูกหรือปาก
อ้าว แล้วหายใจทางไหนครับ
มันใช้รูหายใจเล็กๆ ที่อยู่ตามข้างลำตัวค่ะ เรียกว่า spiracles
อ๋อ ครับครับ
พอหัวขาดระบบไหลเวียนเลือดอาจจะยังทำงานต่อได้อีกสักพัก และมันก็ยังหายใจได้ผ่านรูพวกนี้แหละค่ะ
โห สุดยอดเลย
จนกว่ามันจะขาดน้ำหรือติดเชื้อตายไปเอง ซึ่งอาจใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์
ฟังดูเหมือนสิ่งมีชีวิตในหนังไซไฟเลยนะครับเนี่ย
ก็น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ซึ่งความรู้เรื่องรูหายใจนี่ก็นำไปสู่วิธีกำจัดแบบบ้านๆที่ได้ผลดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วิธีที่หลายคนอาจเคยใช้คือใช้น้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจาน ผสมน้ำฉีดใส่ตัวมัน
อ๋อ ครับ เคยได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ กลไกก็คือสารลดแรงตึงผิวในน้ำยาพวกนี้ พอมันไปโดนตัวแมลงสาบ มันจะไปเคลือบผิวหนัง แล้วก็ไปอุดรูหายใจหรือ spiracles ที่ว่านี่แหละค่ะ
อุดรูหายใจ
ใช่ค่ะ ทำให้มันแลกเปลี่ยนก๊าซไม่ได้ หายใจไม่ออก แล้วก็ตายในที่สุด เป็นวิธีที่ใช้ประโยชน์จากชีววิทยาของมันโดยตรงเลย
ใจละการเลยครับอ๋อแล้วเรื่องบินล่ะครับ บางทีก็เห็นมันบินได้นะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นการร่อนสั้นๆ มากกว่าการบินจริง ๆ นะคะ ซึ่งมักจะถูกกระตุ้นด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือเวลาที่มันตกใจมาก
อ๋อ เป็นการร่อนหนีซะมากกว่า
ๆ ประมาณนั้นค่ะ
สรุปแล้วที่แมลงสาบมันอยู่ยงคงกระพันมาได้ขนาดนี้ก็เพราะส่วนผสมหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก
ค่ะ การปรับตัวขั้นเทพ
การกินที่ไม่เลือกเลยจริง
ระบบสืบพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพสูง
ๆ แล้วก็สรีระอันเป็นเอกลักษณ์ที่แบบหัวขาดก็ยังอยู่ได้ หายใจทางผิวหนังอีก
ค่ะ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้มันเป็นผู้รอดชีวิตที่น่าทึ่งมาก
แต่ถึงจะทึ่งในความสามารถมันแค่ไหน ก็อย่างที่คุยกันไปนะครับว่าผลกระทบต่อสุขภาพนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน การรักษาความสะอาดในบ้านก็ยังเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อาจจะอยากชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า ในเมื่อแมลงสาบเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและอยู่รอดที่มหัศจรรย์ขนาดนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้นานกว่ายุคไดโนเสาร์อีก
ครับ
บางทีการศึกษาความสำเร็จของมัน อาจจะให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับเราได้เหมือนกันนะคะ
บทเรียน
เกี่ยวกับการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายแบบทุกวันนี้ก็น่าคิดนะคะ
น่าคิดจริง ๆ ครับว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ทั้งน่ารังเกียจและน่าทึ่งนี้ได้บ้าง ขอบคุณสำหรับข้อมูลวันนี้มากนะครับ
ยินดีค่ะ